อยากจะไปยิ้มหวานกับเขาด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยดูดู ยิ้มหวานด้วย
ยิ้มหวานด้วย
เอา
ยิ้มเป็นเพื่อน เอาไม่ไม่รอดูผมก่อนครับ เฮ้ยเป๊ะว่ะเป๊ะว่ะเฮ้ย
เอ้ย
เออนี่คือวิธีการหนีบ Care Bear นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องให้ขาเนี่ยอยู่ที่กลางตัว Care Bear แล้วก็ส่งขาเข้าไป
เฮ้ยสวย
A few moments later.
อันนี้เราอยู่ที่คู้บอน ยี่สิบเอ็ด นะครับ
อ่ะครับ
เวลาที่กำลังดีเลย เหมาะกับการมาหนีบตุ๊กตา
ตีสอง
ตีสองครับ จบ ดูเทคนิคการหนีบ Care Bear นะฮะ
ครับ
ไอการหนีบแพมเพิร์สอะไรไม่มีหรอกชีวิตจริงอะ หนีบลงไปเลย อยู่ที่ศรัทธา ถ้าคุณมีศรัทธาคุณจะหนีบได้
โอเค
คุณไม่ต้องดูคุณก็หนีบได้ถ้าคุณมีศรัทธา
ผมมีสิ่งเหลือครับ
เป็นไงศรัทธามีจริง